เก็บตกภาพวันเกิดของอุรัสยาสเปอร์บันกับวันที่ไปทำบุญวันเกิดค่ะ โอ้ยทั้งแม่ปลาแล้วก็แม่แก้วเนี่ย สวยทั้งคู่เลยค่ะ นี่แหละค่ะสองมือแม่ที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูณเดชน์และญาญ่าให้ออกมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นไอดอลของทุกคน และเป็นที่รักของทุกคนจริงๆ และภาพถ่ายคู่กับสะใภ้แสนสวยของแม่แก้ว น่ารักจริงๆ โถโถเอ็นดูคนคลั่งรักอยากนั่งใกล้แฟน โถ เห็นแล้วก็ขำนะคะแบร์โถ อยากถ่ายรูปกับที่รัก ท่ามกลางเพื่อนๆ ในวันเกิดปีนี้ของน้องญาญ่า ดอกไม้เต็มบ้านเลยค่ะ เต็มจริงๆ ล้นโซฟากันเลยทีเดียว สำหรับเค้กวันเกิดก็มีรูปภาพความประทับใจอยู่บนเค้ก สำหรับภาพนี้ต้องเรียกว่า bear hug อุ้ยน่ารัก อุยตายว่าที่ภรรยาหายใจออกไหมแบร์กอดซักขนาดนั้น และล่าสุดค่ะช่างภาพคู่ใจของญาญ่าน้องกัน ได้ลงโพสต์ภาพเหล่านี้ค่ะ ตอนที่ญาญ่าอยู่ที่ปารีส เป็นภาพที่ยังไม่มีใครเคยได้เห็น แต่ที่แน่ๆ น่ารักทุกรูป
อะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบ
และวันที่ ยี่สิบสอง นี้ค่ะ ไปเจอณเดชน์กับญาญ่าได้ที่ขอนแก่น